วันนี้นะครับผมมีเทคนิคการเทรดโดยจะใช้ Indicator สาม ตัวครับ ก็คือตัว stochastic นะครับ RSI แล้วก็ MACD สาม Indicator นี้นะครับจะมาช่วยกันทำกำไรให้กับเรานะครับ รายละเอียดทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยครับ สวัสดีพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับผมมีเทคนิคการเทรดนะครับ โดยเราจะใช้ Indicator สาม ตัวครับ ซึ่งเป็น Indicator ที่เรามีอยู่แล้วในตัวโปรแกรม MT4 หรือ MT5 นะครับ กลยุทธ์ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำปรับไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของ Stock Forex แล้วก็ Crypto ครับ part แรกนะครับ เรามาทำการติดตั้งตัว Indicator กันก่อน สำหรับตัว Indicator ตัวแรกที่เราจะใช้นะครับ ก็คือตัว stochastic ครับ สำหรับตัว stochastic นะครับ ผมให้ตัวค่า เปอร์เซ็นต์ K นะครับ เซตอยู่ที่ สิบสี่ ครับ Indicator ถัดไปนะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว RSI สำหรับตัว RSI นะครับ เราใช้ค่า period ที่ สิบสี่ เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ level นะครับ เราจะใช้เส้น ห้าสิบ เส้นเดียวครับ และ Indicator ตัวสุดท้ายนะครับ ที่เราจะใช้ก็คือในส่วนของ MACD สำหรับ MACD ครับ เป็นค่า default นะครับ ไม่ได้มีการปรับตั้งค่าอะไรนะครับ เท่านี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ set up ตัว template ที่เราจะใช้เทรดในวันนี้นะครับ ในส่วนของกลยุทธ์ในวันนี้นะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว RSI นะครับ กับในส่วนของตัว MACD เนี่ย เป็นตัวบ่งบอกของทิศทางราคานะครับ เราจะใช้ตัว RSI ที่ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ เป็นตัวบอกสัญญาณ sell แล้วก็ถ้าสูงกว่า ห้าสิบ เนี่ย เป็นตัวบอกสัญญาณ buy ครับ ส่วน Indicator ตัว Sto นะครับ เราจะเอาไว้ดูในส่วนของตัว Overbought กับตัว Oversold ครับ เพื่อเราจะมองว่าในส่วนของราคามีการกลับตัวได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ตัว Indicator MACD ครับ เราจะใช้เป็น Trigger ในการเปิด Order Buy และ Sell ครับผม ขั้นตอนการเปิด Order แบบ Step by Step นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน part ถัดไปกันเลยครับ ครับแล้วใน part นี้นะครับ เราจะมาดูการเปิดออเดอร์ทั้ง Buy และ Sell ครับ ขั้นตอนแรกครับ เราจะมาดูในส่วนของ Buy กันก่อนนะครับ step ที่หนึ่งครับ เราจะดูในส่วนของ Indicator ตัว stochastic ครับสำหรับตัว stochastic นะครับ เราจะต้อง confirm ว่ามีการตัดลงมานะครับ ต่ำกว่าระดับ เลเวล ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้เป็นการบอกว่ามีการขายมากเกินไปนะครับ มีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวขึ้นไป จากนั้นครับ step ที่สองเนี่ยให้เรารอตัว stochastic มีการตัดเส้น ยี่สิบ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อพบแล้วครับ ให้ไป confirm ในส่วนของตัว Indicator RSI สำหรับ RSI นะครับ ต้องอยู่สูงกว่าเลเวล ห้าสิบ นะครับ เป็นการ confirm ว่าในส่วนของราคานะครับ อยู่ในทิศทางของขา buy แล้วนะครับ จากนั้นไป confirm ตัว Indicator ตัว MACD เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว MACD ตัวเส้น main ต้องอยู่เหนือกว่าเส้น Signal Line นะครับ ตรงนี้เป็นการ confirm ว่าในส่วนของราคานะครับ confirm ว่าอยู่ในส่วนของขา buy เมื่อพบทั้ง สี่ step แล้วนะครับ ให้ทำการเปิด Order Buy ในกราฟแท่งถัดไปครับสำหรับตัว Stop Loss นะครับ เราจะวางตัว Stop Loss เป็นตัว Low เดิมนะครับ ย้อนกลับไป สาม แท่งครับ และ ที พี นะครับ เราใช้ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งต่อ สามจุดห้า เท่า จะเห็นได้ว่า Order ไม้นี้เราสามารถ ที พี ไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของการเปิด Order Buy ซ้ำกันอีกครั้งนะครับ ขั้นตอนแรกครับ Stochastic นะครับ ต้องอยู่ต่ำกว่าระดับ เลเวล ยี่สิบ นะครับ จากนั้นครับ รอให้ในส่วน Sto เนี่ยมีการตัดระดับ ยี่สิบ ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นให้ไป confirm ตัว Indicator RSI สำหรับ RSI ต้องอยู่เหนือกว่าระดับ เลเวล ห้าสิบ และ MACD นะครับ เส้น main ต้องอยู่เหนือตัวเส้น Signal Line ด้วย เมื่อพบทั้ง สี่ step แล้วนะครับ ให้ทำการเปิด Order Buy ในกราฟแท่งถัดไปครับสำหรับกลยุทธ์นี้นะครับ Stop Loss เนี่ยเราจะวางตัว Low นะครับ เดิมย้อนกลับไป สาม แท่งครับ และ ที พี เราใช้ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งต่อ สามจุดห้า เท่า ในส่วนของ Order Sell ครับ ขั้นตอนแรกครับ เรา confirm ในส่วนของ Indicator ตัว Sto เช่นเดียวกันครับสำหรับตัว Sell นะครับ เราจะรอให้ตัว Sto นะครับ อยู่เหนือเส้นระดับ เลเวล แปดสิบ ก่อนนะครับ เมื่อพบแล้วนะครับ ให้รอตัว Sto นะครับ ตัดระดับ เลเวล แปดสิบ ลงมาครับ จากนั้นครับไป confirm ในส่วนของ RSI ตัว RSI ต้องต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ ลงมานะครับ เป็นการ confirm ว่าทิศทางราคานะครับ อยู่ในส่วนของขา sell ครับ จากนั้นให้ไป confirm ในส่วนของตัว Indicator MACD สำหรับ MACD ครับ ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal Line นะครับ ตัวเส้น main ต้องต่ำกว่าเส้น Signal Line เมื่อพบทั้ง สี่ step แล้วนะครับ เราจะทำการเปิด Order Sell ในกราฟแท่งถัดไปสำหรับการวาง Order Sell นะครับ เราวาง Stop Loss ที่ตัว High เดิมย้อนกลับไป สาม แท่งนะครับ แล้วก็ ที พี ใช้ อาร์ อาร์ ที่ หนึ่งต่อ สามจุดห้า เท่าเช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่า Order ไม้นี้นะครับ เราสามารถ ที พี ไปได้ เดี๋ยวเรามา confirm ในส่วนของ Sell Step ซ้ำกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ตัว Sto ต้องอยู่เหนือกว่าระดับ เลเวล แปดสิบ ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ confirm นะครับ เมื่อ Sto เนี่ยมีการตัดระดับ แปดสิบ ลงมาแล้วเนี่ย ให้ไปดูตัว RSI ด้วยว่า RSI เนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ หรือเปล่านะครับ ถ้าอยู่นะครับ ก็ไป confirm ในส่วนของตัว Indicator MACD ครับสำหรับ MACD นะครับ ตัวเส้น main นะครับ ต้องต่ำกว่า Signal Line ลงมานะครับ เมื่อพบทั้ง สี่ step แล้วให้ทำการเปิด Order Sell ในกราฟแท่งถัดไปครับ Stop Loss นะครับ เราจะใช้ตัว High เดิมย้อนกลับไป สาม แท่งครับ แล้วก็ ที พี ใช้ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งต่อ สามจุดห้า เท่า และเช่นเดียวกันนะครับ กลยุทธ์นี้นะครับ ผมได้ลองไปเขียนเป็น EA ครับ แล้วทดลองรันดูนะครับในตลาดนะครับ ผลที่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน part ถัดไปกันเลยครับ ครับ และสำหรับผลการ backtest นะครับ ผม backtest ที่ตัว Product ตัว จี ยู ครับ ผมใช้ time frame ที่ เอช สี่ นะครับ แล้วก็เริ่ม backtest หนึ่ง ปีนะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม เดือน สี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เดือน สี่ จำนวนการเปิดออเดอร์นะครับ เปิดไปทั้งหมด สิบเจ็ด ออเดอร์ด้วยกัน เปอร์เซ็นต์ winning อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งต่อ สามจุดห้า เท่า สำหรับ drawdown นะครับ maximum drawdown เนี่ยอยู่เพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ สำหรับตัวเปอร์เซ็นต์ profit ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นผลกำไรที่ได้ในช่วงการ backtest หนึ่ง ปี สำหรับกลยุทธ์นี้นะครับ เหมาะในช่วงที่ตลาดเป็นเทรนครับ ส่วนค่าเริ่มต้นที่ผมใช้นะครับ ผมใช้หลอตที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็เงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ ในส่วนของ strategy rank นะครับ จะอยู่ที่ สาม ดาวครับ เพราะว่า อาร์ อาร์ นะครับ มากกว่า หนึ่งต่อ หนึ่ง เท่า maximum drawdown น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวเปอร์เซ็นต์ profit ครับ มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หากเพื่อนๆนะครับ สนใจ EA นะครับ สามารถติดต่อขอเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมทำการ back test นะครับ forward test แล้วก็ทำการ optimize ค่าดูนะครับ สุดท้ายนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมจัดทำในทุกๆสัปดาห์ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเทรด สวัสดีครับ